สวัสดีจ้า เห็นบ่ ปั่นมาแล้วเอาไปให้เอาไปให้พ่อใหญ่แล้ว เพิ่นซิมเพิ่นว่าแซ่บ บัดนี้ก็หลังจากนี้ก็คือสิพยายามเฮ็ดทุกมื้อ น้ำผลไม้คือถ้าว่างเนาะถ้าบ่ได้ไปทางใดหรือว่าบ่ได้เฮ็ดงานหรือหยังแบบนี้ก็สิพยายามเฮ็ดให้เลาได้ได้กินเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ปั่นใส่แครอทใส่บักเขือเทศ คือถ้ามีหยังก็ใส่จ้ะ อั่น พอดีไปไปได้อันนั้นมากิโลหนึ่งไอ้ อิหยังกะ อัน หัวแดงแดง บีทรูทเนาะจ้ะหัวบีทรูทแม่นบ่ อยู่นี่เขาเอิ้นโอเบ ก็คือเอามาปั่นปั่นสดนี่ล่ะจ้ะกินแบบสดเลย คือวิตามินมันก็หลายเนาะกากเราเอาไปใส่ต้นไม้ ข้างนอกอะจ้ะ สีเป็นตาแซ่บว่ะ